เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกัน แต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้ ดีมากเพื่อน ในเมื่อความเป็นจริงก็รู้กันในหัวใจ เราคงเป็นได้แค่เพียงเพื่อนกัน แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกัน เพื่อให้เรามีความมั่นใจ ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน วันนี้แม้จะเป็นเพียงเพื่อนก็ไม่สำคัญ เมื่อใจให้กันจะวันอะไร โอ้ วันข้างหน้าจะมาจะช้าจะนานเท่าไร คงเป็นอะไรไม่ต้องเล่นละ แม้ใจเราจริงจังเท่าไร ไม่มีใครเต็มใจให้รักกัน คงยังไม่ถึงเวลาของเรา ช่วยกันตบมือ อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้กันและกันโบกไม้โบกมือได้ครับ เพื่อให้เรามีความมั่นใจ ว่าเรานั้นมีความลึกซึ้งเพียงใด พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน หากว่าเรามีความมั่นใจ หากว่าเรามีความรักแท้เพียงใด พรุ่งนี้ไม่สาย ที่จะรัก เขาเรียกว่าการ crack เสียง ไปเรียนมา crack it รักกัน ได้ You Thank you very much. ขอบคุณนะนี่คือวงดนตรีอนุบาลหมีน้อยครับผม อ่ะ ใครต่อ
ได้เวลา
ฮะ มินไหมมินไหมพรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน และพรุ่งนี้ไม่สายที่จะพัฒนาตัวเอง
เพลงนี้เดี๋ยว
พี่ล่าไปไหนนะพี่ล่าไปไหน
ล่ามอะไร
พี่ลงกองแป๊บนึง
โอเคโอเคปะปะปะ
อ่ะขอสัก2 โล
ไม่ได้มาเล่นๆเริ่มไงดีเอม อันนี้เราก็จะเป็นเพลงที่มินไม่เล่น เพราะว่ามินจำเนื้อยังไม่ได้เลยนะคะตอนนี้
นาย ที่เราซ้อมกันนายยังไม่เข้าไม่ใช่เหรอ ใช่นายเข้าช่วงสองนะ เอาใหม่ นายเอาใหม่ เอาใหม่
จบ verse แรกแล้ว ไม่ดีกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นจบฮุกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวค่อยเข้า เป็นเพลงที่อินมากตั้งแต่มัธยมนะคะ มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งคอไปดิคอไปมีเพื่อนผู้ชาย คอไปก่อน ยังเล่าไม่จบมีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งตอนเด็กๆนะคะ ตอนมัธยม ร้องเพลงนี้ให้เพื่อนผู้หญิงในห้องคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่เรา
มันเรื่องพี่ไหมเนี่ย
คิดมาโดยตลอดว่า <laughs> วันหนึ่งอ่ะจะต้องมีคนร้องให้เราบ้าง แต่ไม่มี เราก็ร้องเองดีกว่า เราร้องเพราะด้วย ในความมั่นใจ มา ฉันค้นคว้าคำตอบเท่าไรไม่เจอ เพราะอะไรเหตุใดถึงไม่ลืมเธอสักที หรือต้องรอให้เธอบอกฉันเป็นส่วนเกินที่บังเอิญผ่านมาแล้วทำให้เธอกับเขา วุ่นวายตรงนี้แหละแชร์มาแชร์แชร์ก่อนแชร์ก่อนแชร์ก่อนจะได้ไหมที่เราคุยไว้แชร์แชร์มา เออ
โอเคเอาใหม่ อ่ะ
ความวุ่นวาย
เอา verse ท้าย verse หรือต้องรอให้เธอบอก
หรือต้องรอให้เธอบอก ฉันเป็นส่วนเกิน ที่บังเอิญผ่านมาแล้วทำให้เธอกับเขา วุ่นวาย นี่คือรอเข้าได้เลยหนึ่งสองสาม ไกลเพียงใด อาจจะมี หัวใจโดยเดียวเรื่องไม่มี ยังพักดีโดยไม่เคยเปลี่ยนแปลง อยากแสดงให้เธอ รู้ซึ้งถึงความจริงจังจริงใจและยังหวัง สักวันฟ้ารู้ถึงคำรำพันของฉันเมื่อไร สะกิดใจ บอกเธอ ให้ช่วยพิจารณา เยี่ยม ฉันไม่เคยคิดถึงเขา หรือบังอาจพอเพราะยังเจียมและเตรียมหัวใจของคนส่วนเกิน คบฉันไว้เหมือนเป็นเพื่อนช่วยเตือนเพศภัย ทุกเมื่อไรปลอบใจร้องไห้คราใดจะคอยเช็ดน้ำตาเดี๋ยวตรงนี้จะเข้าท่อนที่มันโรแมนติกนิดนึงเอาแบบเอาดูแบบไม่ดูโจ๊ะมากอะได้ไหม มา ปรารถนา เวียนวน ตามภาษาของคน ร้องเรียน เวียนแวะวนทนแม้อยากเล่นอะไรก็เล่นเถอะพี่ ให้เธอ เว้นที่ภายในดวงใจของเธอให้กับฉัน ได้ยืนรกร้างเยือกเย็นเดียวได้เจียนตายไม่หวั่น จะทำใจ แบ่งใจ ให้ฉันนิดหนึ่งพอ ให้ฉัน นิด หนึ่ง พอ
โอ้โห กว่าจะจบ ใครเป็นคนคิดช่วงนี้บอกเขาไปเลย พี่ซาร่า เพลงนี้เป็นเพลง ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นไปเลย
อยู่ตรงนั้นเถอะเพื่อนไม่เป็นไร
เป็นเพลงโปรดนะคะ แล้วก็เป็นเพลงที่เอ็มถามพี่มิ้นเสมอเลยว่า พี่มิ้นกับพี่ล่าเคยทะเลาะกันไหม เคยทะเลาะกันไหมอะสองคนเนี้ย เอาจากที่นั่งก่อนนะ อะไรอ่ะ
เพดอันที่มันมีกดแล้วมันแบบมีเสียง
อันนั้นแหละอันนั้น ค้างแล้วเห็นไหมใช่ไหมถามอันนี้ใช่ไหม กลับมาที่คำถามก่อนได้ไหมพี่มิ้นพี่ล่าเคยทะเลาะกันไหมคะ
ไม่ใช่สายทะเลาะอ่ะ
เป็นสายอะไรอ่ะ
สายด่ากันลับหลัง
เฮ้ย เฮ้ยสายนี้ไม่ดีมั้ง
เป็นสายขี้น้อยใจใส่กัน
เราไม่ได้ทะเลาะกันโหดรุนแรงกันขนาดนั้น
เอ็มมีเพลงมานำเสนอถ้าเวลาทะเลาะกัน
นี่ไง
โกรธกันแล้วในใจของเธอ มีความสุขไหม โกรธกับฉันจะทำให้เธอ ดีใจใช่ไหม ถ้าไม่ลองเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ที โกรธกันแล้วมันดีอย่างไร
มันมาแล้วค่ะคุณผู้ชมมันมาแล้วค่ะ
มากดเบอร์ไปจะคุยกับเธออยากคุยเรื่องราวที่เราโกรธกันก็ง้อเธอเป็นประจำแต่เธอไม่ฟังฉันบ้างเลยอยากบอกเธอให้เธอเข้าใจไม่อยากให้เธอทำตัวเฉยเมยรู้ไหมมันทรมานกับการไม่มีเธออย่างนี้มองดูนาฬิกาอยากโทรหาเธอคุยกันนี่พี่ลากตั้งจังหวะจะถามคำที่เก็บ
เอ็มอย่าเล่นเร็วดิ ล่าอย่าตีเร็วดิ
ไว้ตีซะเร็วเชียว โกรธกันแล้วในใจของเธอ มีความสุขไหมซ้อมเท่านี้เล่นซะเร็วเชียว โกรธกับฉันจะทำให้เธอ ดีใจใช่ไหม ถ้าไม่ยอมเปิดใจเข้าหากัน ก็บอกให้ฉันรู้ที โกรธกันแล้วมันดี อย่างไร ก็บอกให้ฉันรู้ที โกรธกันแล้วมันดี อย่างไร ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วถ้ามีเวลาซ้อมมากกว่านี้มันก็จะดีกว่านี้เนาะต้องอยากให้ทุกคนมีบรรยากาศแบบเป็น feel เหมือนในบ้าน AF เนาะที่เรานั่งเล่นดนตรีด้วยกันแต่เพื่อนว่าเอ็มห่างกับพี่มินแค่8รุ่นมันก็เลยไม่ได้เจอกัน
ใช่
ขอโทษแฟนคลับทุกคนด้วย
พี่อยู่กันมานาน พี่คงรู้จักศิลปินของพี่ดี
พี่ล่าบอกว่ายังมีอีกมีอะไรพี่
เอาละ เฮ้ย2 ทุ่มแล้วเอาเหรอ
อ๋อ เอ้ยมันจะเกินเวลาเปล่า
เอาก็ได้เอาเดี๋ยวงอนเดี๋ยวงอน
อันนิดนึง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 เดี๋ยวงอนเดี๋ยวเขางอนเดี๋ยวเขางอนขอเวลาได้ไหมคะแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวล่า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 
เฮ้ย พี่ล่า
ล่าล่า ไม่เอาหน้า ไปตีกลองไหมล่ะตีกลองไหม
ฮัลโหล
ตีกลองไหม อ่ะ
นี่ไง
โอเค เอออันนี้ใช่ลืมมันเป็นแบบ
อ่ะ
โอเค
อุตส่าห์ซ้อม
สักหน่อยแล้วกัน
ได้ดิ
เนาะเอา เล่นอะไรก็เล่นแล้วกันอ่ะ
โอเค
กลับมาอีกครั้ง
MC Charity Concert ครั้งที่สอง
จัดที่ M Theater
M Theater วันนี้ดีใจ ได้มาเจอทุกคน
อ่ะเอ็ม
อยากจะรู้คิดถึงกันบ้างไหม เพราะคิดถึงทุกคน
มินไงมิน
เอาเหรอ
ใช่แล้วรู้ไหม
โอเค อยากจะบอกทุกคนว่าคิดถึงเหลือเกิน
ก็ยังจำได้มาได้มันกลับมาได้พี่
ตาเธอเอาเลยเต็มที่ไปเลย
เสมอมาอยากจะบอกคิดถึง แค่นี้ไม่พอ เพราะจริงๆแล้ว พวกเรานั้นรัก LOVE นะเราต้องให้ความรักทุกคนขึ้นมาในวันนี้
อันนี้ก็เป็น part เขาเรียกว่าร้องสด
ถูกต้อง
อีกนิดไหมอีกนิดอ่ะ
อ่ะ
เอมนะอย่าเพิ่งถึงขั้นปวดขี้ขนาดนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นหรอก เรื่องเล็กๆเรื่องเล็กๆเรื่องเล็กๆอ่ะเอาเข้าประเด็นนี้แล้วกันประเด็นว่า ครั้งหน้าครั้งหน้า
เอามีครั้งหน้าด้วยเหรอถามก่อน
คือเราจะได้ข้าม
รู้ไหม
step ไปเลยว่ามันใกล้จบแล้วเนี่ยเพลงมันจะได้ใกล้ๆจบแล้ว
โอเค แต่นี่ไม่ถึงครึ่งคลองเลยนะ
ชีวิตคนเรา
ไม่เก็ตเฮ้เย่
ขอบฟ้า ที่แสนไกลตะวันที่แผดเผา แต่ก็ชุ่มช่ำด้วยสายฝน
ดึงกลับเข้ามาให้ได้นะ
ที่ตกมา ให้กระชุ่มกระชวยจริงๆ Oh โดราเอมอน Oh ชิซุกะ Oh โนบิตะและชายแอล ต้องอยู่คู่กัน ตลอดเป็นเพื่อนกัน That is what friendship's called. You listen to that.
MC
MC
AMC
ดีใจที่ได้เจอจริงๆ
Yeah,
ถึงพวกเราจะแตกต่าง แต่ก็ทำให้รวมเป็นหนึ่งได้
ขอบคุณ ครอบครัวหลังนี้ ให้เจอพี่สาวสองคน
ดีเนาะ
เราก็ดีใจ
เลย
ได้
อยากจะขอบคุณกันเลยดีไหม ขอบคุณที่มา
ขอบคุณที่มา
ขอบคุณที่ แล้วเราจะไปกันดี
เอาใหม่ได้ไหมขออีกทีขอบคุณที่มา
อ่ะได้มาขอบ
ขอบคุณที่มา แล้วเราจะพบกันอีก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มา นี่คือซิงเกิลใหม่ของพวกเราค่ะ